การปฏิบัตินอกเหนือจากพระไตรปิฎก ยังมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะคะ โยมเคยได้ยินมาคือมีโยมอยู่คนหนึ่งไปเรียนถามหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสวัดที่มีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่ง ในประเทศไทยว่า กรรมวิธีหรือวิชาในการปฏิบัติธรรมที่ท่านสอนญาติโยมอยู่ในเวลานี้ ทำไมจึงไม่มีกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกเลย ไม่ว่าเล่มไหนหรือหน้าไหนก็ไม่มี ท่านก็ตอบว่าในพระไตรปิฎกนั้นน่ะ บันทึกธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ไม่ครบดอก สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ยังมีมากมายกว่านี้ ท่านยังบอกอีกว่า เหตุที่พระไตรปิฎกบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ไม่ครบ ก็เพราะว่าในสมัยก่อนนั้นการศึกษาพระปริยัติธรรมมิได้มีการขีดเขียนจดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเหมือนอย่างสมัยนี้ เขาใช้วิธีท่องจำกันปากต่อปาก เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ผ่านวันเวลานานๆเข้า การท่องจำนั้นก็เลอะเลือนหลงลืมตกหล่นไปบ้าง มิได้นำเข้าสู่การสังคายนา ดังนั้น ในการสังคายนาครั้งที่5ราวปีพุทธศักราช 450 ซึ่งได้มีการจดจารึกเป็นลายลักษณ์อักษรลงในใบลานเป็นครั้งแรก เพื่อป้องกันการเลอะเลือน สูญหายของพระธรรมวินัย ท่านบอกว่าวิชาที่นำมาสอนอยู่ในเวลานี้ คือวิชาของพระพุทธเจ้าที่ถูกหลงลืมไปไม่ได้นำเข้าสู่การสังคายนา ดังนั้นจึงไม่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์พระไตรปิฎก อาจารย์ของท่านมานั่งสมาธิค้นพบโดยบังเอิญ แล้วจึงได้นำวิชานี้ออกมาเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ท่านยังบอกด้วยอีกว่า วิชาที่อาจารย์ของท่านค้นพบมานี้ เป็นวิชาที่มุ่งตรงต่อพระนิพพานโดยตรง ใครๆก็สามารถปฏิบัติได้ ถ้าตั้งใจจริง คนที่สามารถค้นพบทางไปสู่มรรคผลนิพพานได้โดยตนเองนั้น จะมีบุคคลอยู่สองประเภทเท่านั้น คือพระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่ง กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง นอกจากนี้แล้วไม่มีบุคคลที่สามอีก เท่าที่ท่านพูดมานี้ก็หมายความว่า อาจารย์ของท่านจะต้องเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแน่นอน และในกรณีนี้ก็ต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่ๆ เพราะว่าสามารถแสดงหนทางนั้นแก่เหล่าเวไนยสัตว์ ให้ปฏิบัติตามได้ด้วย แต่เรื่องที่ค้านกับความเป็นจริงก็คือ หลักการนั้นมีอยู่ว่า ถ้าศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วในโลก และยังไม่ถึงวาระที่ศาสนาจะสิ้นสุดลงนั้น จะไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ที่สองเกิดขึ้นซ้อนกันโดยเด็ดขาด แม้พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่บังเกิดขึ้น เพราะถ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าจะบังเกิดแต่เฉพาะในเวลาที่โลกว่างเว้นจากพระศาสนาเท่านั้น อันนี้เป็นธรรมนิยาม เป็นกฎธรรมชาติ ดุจการขึ้นลงของดวงอาทิตย์ เวลานี้ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าพระสมณโคดมพระองค์นั้น ยังไม่ถึงวาระจะสิ้นสุด และจะคงอยู่ต่อไปจนกว่าจะครบ 5,000 ปี จึงไม่น่าจะมีใครค้นพบธรรมได้ด้วยตนเองอีก หรือไม่อีกที ธรรมที่อาจารย์ท่านค้นพบนั้น จะเป็นวิชาฝึกสมาธิเพื่อให้เกิดอำนาจจิตพิเศษใดๆ ซึ่งเป็นคนละเรื่องกับนิพพาน คือท่านไม่ได้โกหก แต่อาจเข้าใจผิด และก็เป็นคนละวิชากับพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน คำพูดของท่านทำให้โยมเข้าใจลางๆแล้วล่ะค่ะ ทั้งหมดที่ท่านกล่าวมานี้เอง คือคำตอบที่พวกเราสองคนแสวงหากันมานาน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราสับสนมาก เราไม่เข้าใจ เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเรากำลังจะเดินไปทางไหน และควรจะตัดสินใจเลือกเอาข้อปฏิบัติ หรือว่ากรรมวิธีแบบไหน ในจำนวนกรรมวิธีมากมายหลายรูปแบบที่ปรากฏเกลื่อนกลาดอยู่ในเวลานี้ เรางุนงงมาก และไม่รู้จะเชื่อใครดี จึงได้แต่ลองผิดลองถูกมันเรื่อยไป และผลก็คือเรายังคงไม่รู้อะไรที่แท้จริงจนถึงทุกวันนี้ ท่านทำให้พวกเรารู้อะไรอะไรมากขึ้นเยอะทีเดียวครับ เป็นโชคดีผมเหลือเกินที่ได้มาพบกับท่าน เท่าที่ท่านพูดมาผมเข้าใจแจ่มแจ้งดี พุทธพจน์ บัพพชาปลอดโปร่งเพราะอัตถาว่าไม่มีกิเลสเป็นเครื่องกังวล หรือบรรพชาของภิกษุผู้นั่งคูบัลลังก์ในห้องแม้สี่ศอก ชื่อว่าปลอดโปร่ง